สวัสดีค่ะ รายการโต๊ะหนูแหม่มคุณผู้ชมค่ะ เบื้องหลังความสุข เบื้องหลังพลังบวก มันก็ต้องดูแลเหมือนกันนะ โดยเฉพาะพวกเราเป็นสายกิน
ใช่สายกิน
คุณผู้ชมเราเนี่ยนะเป็นคนที่แบบเดี๋ยวบวม เดี๋ยวยุบเดี๋ยวบวม
ใช่
เดี๋ยวยุบถูกไหม
ค่ะ ใช่
เธอดูแลตัวเองยังไงอะ
คือวิธีการดูแลตัวเองคือเอาอย่างนี้ถ้าย้อนกลับไปเลยนะ พฤติกรรมการกินของด้าสมัยก่อนนะ ตอนที่แบบตั้งแต่วัยรุ่นจนกระทั่งแบบวัยรุ่นตอนปลาย
เออ ดีมากหรือเลวมาก
แย่มาก
<laughs>
เป็นคนที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพเลย เพราะเราเน้นของอร่อย
เออ เออ
ของอร่อยส่วนใหญ่จะเป็นของที่ทำให้เราเสียสุขภาพ
เออ
อ่ะเวลากินด้านหนึ่งด้าชอบกินของทอดมาก พวกลูกชิ้นปลาระเบิดไก่ทอด
อืม หนังไก่ทอด
โอ้โหของชอบมาก
ตลาดนัดคุณผู้ชมค่ะ มันมาพร้อมข้าวเหนียว
ใช่ มันใช่ยิ่งเอาแบบหนังไก่ทอดนะมาท็อปปิ้งบนข้าวเหนียวแล้วกินด้วยกันโอ้โห
มันจะจุ้ยมากเลยคุณ
ใช่อะไรประมาณนี้หรือแม้กระทั่งดูแลสุขภาพอย่างเช่นกินไก่ย่าง
เออ
แต่ดิฉันไม่กินเนื้อดิฉันกินหนังแล้วเอาหนังไก่พันกับข้าวเหนียวคือเลิศที่สุดในโลก
คุณผู้ชมเหมือนคุยกับตัวเองเนาะเหมือนกำลังคุยกับตัวเองอะเออใช่มันใช่หมดเลยอะเออ
ใช่ไหมมันแบบเนี่ยนี่คือพฤติกรรมการกินเรากินแบบนี้มาตั้งแต่วัยรุ่นจนกระทั่งเราโตเป็นวัยรุ่นตอนปลายยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังกินแบบนี้พอหลังๆพอเริ่มโตขึ้นพอเราทำงานเนี่ยค่ะออฟฟิศเขาจะให้บังคับให้เราตรวจสุขภาพประจำปี
เออเออ อ่า เขากลัวเขากลัวเขากลัวเราจะตายเขาจะกลัวเราตายในหน้าที่แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องจ่ายเงินเยอะคุณผู้ชม
เมื่อก่อน เออ ถูกต้องเมื่อก่อนไม่เคยตรวจสุขภาพพอมาเริ่มทำงานก็เริ่มแบบเขาออฟฟิศนั่นแหละก็จะเป็นแบบ
เออ เออ
benefit ของออฟฟิศว่าเราต้องตรวจสุขภาพพอตรวจสุขภาพแล้วตกใจมากคอเลสเตอรอลสูงตั้งแต่อายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
ไปตรวจนะ โอ้เร็วมาก
เร็วมากคอเลสเตอรอลสูงแต่เมื่อก่อนมันก็คือสูงนิดๆประมาณแบบร้อยสามอ่ะสองร้อยสามสองร้อยสิบมันเพิ่มไปแต่ละปีเมื่อก่อนมันเพิ่มนิดๆเกินมาตรฐานนิดๆเราก็ยังไม่รู้สึกอะไรเรารู้สึกว่าอ๋อก็ยังได้อยู่เดี๋ยวฉันคุมอาหารแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคอเลสเตอรอลลด
เร็วมาก อืม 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 แล้วพวกเราเป็นประเภทแบบว่าอดอดสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผอม
ใช่ประมาณนี้สุดท้ายก็ไม่สุดท้ายเราไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมตลอดเวลาพี่หนุ่มแหม่มเราก็ยังทานเหมือนเดิมพอตรวจอะคอเลสเตอรอลสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นทุกปี
อ่า อืม มันไม่ลดให้เลย
มันไม่ลดเลยมันไม่ลดเลยหมอก็เตือนแล้วตอนนั้นหมอเตือนแล้วว่าเนี่ยเทรนด์มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะการมีคอเลสเตอรอลสูงมันเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจนะเป็น
เออ อืม
stroke นะเป็นอะไรอย่างเงี้ยหมอก็เตือนให้เราออกกำลังกาย
กลัวไหม
ควบคุมอาหารตอนนั้นไม่กลัวเพราะเรายังไม่แก่เราก็รู้สึกว่าพูดผ่านๆหมอพูดเหมือนเหมือนเป็นลมเหมือนลมพัดเหมือนลมพัด
กลัวไหม เออ เออ
ไม่กลัวเฉยๆแต่พอเริ่มแบบอายุเยอะขึ้นพอเกินสามสิบอะอายุเยอะขึ้น
อืมอืม
คอเลสเตอรอลขึ้นแบบต่อเนื่องเรื่อยๆสิ่งที่ตามมานะคุณผู้ชมเวลาเราอายุเยอะขึ้นพอขึ้นเลขสาม
อืม
แล้วเรายังไม่ดูแลร่างกายตัวเองนะมีวันหนึ่งพี่หนุ่มแหม่มด้าเป็นคนแบบกินชอบกินหนังไก่ทอดเป็น snack เลยอะกินเล่นๆ
อืมอืม
หลังๆพอกินแบบหมดไปถุงนึงเริ่มรู้สึกเอ๊ะทำไมวันนี้มันเวียนหัวมันเริ่มมึนหัว
ร่างกายมันมันรับไม่ได้
อาการมึนหัว ใช่อาการมึนหัวมันเริ่มตามมา
อืม
พอนอนพอนอนตื่นมาเป็นคนทำอะไรไวเป็นคนทำอะไรไวมากเมื่อก่อนตื่นมาฟุบลุกเข้าห้องน้ำอะไรต่างๆไม่เป็นอะไร
อืม
แต่พอหลังๆอ่ะลุกขึ้นมาเราทำแบบนั้นไม่ได้ละที่ลุกจากเตียงแล้วลุกเลยอ่ะ
อืม
ไม่ได้ละบ้านหมุนละต้องเกาะเตียงก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม อืม
หลังๆเวลาตื่นนอนมาเราต้องลุกขึ้นมานั่งก่อนนั่งเสร็จแล้วค่อยๆลุกเดินไปอย่างเงี้ยมันลุกทันทีไม่ได้มันอันตรายพอไปตรวจร่างกายล่าสุดอย่างเงี้ยเอ่อปีล่าสุดที่ตรวจร่างกายนะคะคอเลสเตอรอลขึ้นสองร้ร้อยหกสิบ
เฮ้ยอันตราย โอ้โฮ
หมอเตือนเลยบอกว่าไม่ได้แล้วนะเทรนมันขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยเป็นแบบเนี่ยตารางแบบลูกศรเป็นอย่างเงี้ยเป็นกราฟเป็นอย่างเงี้ยขึ้นอย่างเดียวมันไม่ลงเลย
อืม ขึ้นขึ้นอย่างเดียว อืม
หมอบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดยังกินอย่างเดิมนะ
อืม
นั่นหมายความว่าอีกหน่อยเนี่ยหมอต้องจ่ายยาลดคอเลสเตอรอลให้แล้วนะซึ่งหมอยังไม่อยากให้ทำ
อืม อืม
อยากให้ไปช่วยดูแลตัวเองหน่อย
แล้วด้าทำไงอะ
ด้าก็เลยแบบหันมาออกกำลังกายแบบปรับพฤติกรรมการทานเดี๋ยวนี้ก็คือหนังไก่ทอดจะไม่กินละเพราะว่า
อืมอืม
กินอะไรของมันๆด้าจะปวดหัวแล้วไม่ได้แต่ปรากฏว่าไปเจอพี่คิมไปถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยเจนนิเฟอร์คิมก็นั่งเมาสไตล์เดียว
อืม อืม เจนนิเฟอร์คิม สายกินสายกิน
สายกินเหมือนกันก็นั่งเมาเรื่องการกินแล้วแล้วพี่คิมเขาพูดกับด้าบอกว่าแต่พี่อะเริ่มแบบเริ่มปรับพฤติกรรมไม่กินเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วบอกอ้าวทำไมแบบเขามีอาการมึนหัวปวดหัวบ้านหมุนนะแบบเฮ้ยนึกในใจบอกโอ๊ยคล้ายๆเราเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพี่คิมทำไงปรับยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าพี่อะไปเอ่อทาน
เออ เออเออ
Five Oil เขาก็เลยแนะนำเนี่ยเป็นตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
โปรติว่า Five Oil เป็นน้ำมันสกัดเย็นเป็นน้ำมันสกัดเย็นห้าชนิดซึ่งมีประโยชน์เป็นไขมันดีที่จะเข้ามาสู่ในร่างกายของเราอันนี้พี่คิมแนะนำบอกว่าด้าลองกินสี่ตัวนี้มันดีมากๆเลยนะ
เออเออ อืม อืม อือฮึ อืม
มันเหมาะกับคนที่คอเลสเตอรอลสูงหรือเป็นคนที่แบบว่ามีความเสี่ยงในการที่จะเป็น
อืม
stroke เนี่ยพอคอเลสเตอรอลสูงอะเนาะแล้วก็รวมถึงแบบว่าในอนาคตถ้าเราเป็น
อืมอืม อืม
stroke จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรแบบนี้ป้องกันตั้งแต่ต้นๆดีกว่าพี่คิมสอนด้าแบบนี้ด้าบอกอ่ะจัดมาเลยซึ่งตอนนั้นน่ะด้าก็เลยจัดมากินง่ายๆมากคุณผู้ชมกินแค่วันละสองเม็ดด้าจะกินแบบหลังหลังมื้อเย็นพอกินมื้อเย็นเสร็จนะคะก็กิน
ดาจัด อืม อืม สองเม็ดเลย
สองเม็ดเลยแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
กินทุกวันทุกวันสามเดือนไปตรวจร่างกายคอเลสเตอรอลลดลง
อืม อ๋อแต่ละโชคดี
ค่ะ ใช่คอเลสเตอรอลก็เริ่มลดลง
มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ตัวนี้ค่ะต้องบอกว่ามันเป็นส่วนผสมที่เป็นน้ำมันสกัดเย็นห้าชนิดด้วยกันนะคะ
อืม อือฮึ
หลักๆเลยเนี่ยเป็นน้ำมันอะโวคาโด
อืม
น้ำมันอะโวคาโดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยค่ะคุณผู้ชมน้ำมันอะโวคาโดนะคะตัวนี้เขาเป็นน้ำมันอะโวคาโดนำเข้ามาจากประเทศเยอรมนีด้วย
อืม อืม
ตัวนี้มีไขมันดีไขมันดีมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงไขมันดีเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วมันจะไปขับขับไล่ไขมันเลวที่อยู่ในร่างกาย
อืม อือฮึ เราต้องจำเป็นต้องมีไขมันดีค่ะใช่
เราต้องจำเป็นมีไขมันดีให้อยู่ในร่างกายเพื่อสุขภาพที่ดี
อืม
และส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราจะทานอะโวคาโดจริงๆทานอะโวคาโดสดๆก็ได้แต่บางคนจะรู้สึกว่ากิน
อืม ใครจะมากินทุกวัน
เออกินทุกวันแล้วมันเลี่ยนกินมันเลี่ยนบางคนไม่ชอบรสชาติของอะโวคาโดจืดๆเลี่ยนๆไม่ชอบ
ใช่ มาเป็นแบบนี้ดีกว่าอือฮึอือฮึ
ใช่นอกจากนั้นแล้วมีน้ำมันชนิดอื่นอีกสี่ชนิดด้วยกันคือนอกจากน้ำมันอะโวคาโดแล้วเขายังมีพวกน้ำมันกระเทียมน้ำมันอะไรต่างๆที่เป็นไขมันชนิดดีให้เข้ามาสู่ร่างกายด้วยด้าเลยชอบพอด้าแบบพอเริ่มทานเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลว่าเอาตัวเนี้ยโปรตีว่ามันคืออะไรโรงงานที่ไหนผลิตก็ไป
อืม อือฮึ อืม
search ข้อมูลสรุปอะที่ชอบคือโรงงานเขาได้มาตรฐานโรงงานเขาเป็นบริษัทมหาชนนะคะแล้วก็เป็นโรงงานเกรดที่ผลิตยาหรือว่าเป็นโรงงานผลิต
อืม อืมอืม อืม
pharmaceutical grade นะคะซึ่งได้รับมาตรฐานแบบได้
อือฮึ
จี เอ็ม พี แล้วก็ตัวเนี้ยเขามี
อืม
อย. แล้วก็มีฮาลาลพี่น้องมุสลิมทานได้นะคะแล้วง่ายๆทานวันละสองเม็ดหลังอาหารแค่นั้นเองแล้วก็หนึ่งกระปุกเนี่ยมีสามสิบเม็ดนี่มันเป็น softgel แบบนี้
อือฮึ วิธีการกินจะเป็น soft gel แบบนี้อยากให้กล้องเข้ามาใกล้ๆ
นี่วันนี้ลืมทานขออนุญาตทานก่อนเลย
เอ
นี่อย่างนี้ง่ายๆ
อก็คือตอนเย็นใช่ไหมหลังมื้อเย็นเนาะสองเม็ดกินได้เลยนี่
อืม อืม หลังหลังมื้อเช้าหรือว่าหลังมื้อเย็นก็ได้แต่ขอเป็นหลังอาหาร
ถ้าหนูมีอย่างนี้หนูก็เพลิดเพลินกับหนังไก่เลยสิคะ
นี่ไง <laughs> ไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องดูแลตัวเองทานอาหารที่ครบห้าหมู่ด้วย แล้วก็ปรับพฤติกรรมในการทานด้วยนะคะ
เออคุณผู้ชมค่ะพอเวลาเรามีตัวช่วยอ่ะเราก็จะอยากใช้ตัวช่วยอย่างเดียวนึกออกป่ะเราก็เพลิดเพลินได้แต่ไม่ได้ร่างกายต้องดูแล